ถ้าใครที่แบบขี้เกียจป้อนนานก็รุ่นนี้ไซส์นี้ได้เลยใช่
อ่า ไซส์นี้เลยค่ะ
เพราะว่าเขาก็เชื่องเอาไปฝึกได้
โอ้โห
อ่า
ว่าไงพี่ใหญ่
<laughs>
<laughs> โหสวยๆเลยอ่ะวันนี้สี่ร้อยนะ
ใช่ อาหารจะมีตั้งแต่ของนกเล็กยันนกใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
อย่างนกเล็กเช่นพวก
ค่ะ
finch zebra ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ
ค่ะ
เม็ดเล็กๆ อันนี้เป็นธัญพืชแปดชนิด
ยกกรงยกเซตนี่ก็คือเหมือนจะถูกกว่าเนาะ
อ่ายกเซตเลย อ่ะถูกกว่า
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านทรายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็น sun conure ค่ะพี่ จะเป็นไซส์เล็ก
ไซส์จิ๋ว
อันนี้ไซส์อ่อนเลย
ค่ะ โอ้จิ๋วเลย
อ่ามีสามตัวค่ะบางตัวก็ตาเพิ่งลืม
ค่ะ <laughs> ยังเล็กเลยเนาะโอ้วันนี้ร้านทรายมีตั้งแต่ไซส์เล็กจิ๋วเลยค่ะ
<laughs> เพิ่งลืมตาใช่ค่ะ อ่าก็เพิ่งมา ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ
เพิ่งมาเลยนะ
sun ก็ราคาดีด้วยขายไข่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วไซส์นี้ราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไซส์นี้สามพันสามค่ะ
สามพันสามนะราคาเดี๋ยวนี้ก็สามพัน
ใช่
up แล้วนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ราคาดีช่วงนี้ แต่ก็เป็นช่วงๆอะค่ะอืม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นขนแบบขนหนามใกล้จะแตกใบพายแล้วค่ะถ้าไซส์นี้อยู่ที่สามพันห้า
อ่า ค่ะ โอ้ไซส์นี้นะ
ใช่
โตขึ้นมากว่าเมื่อกี้นะ
ใช่ นิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีถ้าไอตัวขนคุมเนี่ยค่ะถ้าตัวนี้สี่พันสาม
ค่ะ นี่ ค่ะ อันนี้พี่ใหญ่ค่ะ
อ่า อันนี้พี่ใหญ่ <laughs> ถ้าใครที่แบบขี้เกียจป้อนนานก็รุ่นนี้ไซส์นี้ได้เลยใช่
อ่า ไซส์นี้เลยค่ะ
เพราะว่าเขาก็เชื่องเอาไปฝึกได้
โอ้โห
อ่า
ว่าไงพี่ใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่
<laughs> แต่ยังไม่ได้เช็คเพศกันเนาะ
ยังไม่ได้เช็คเพศ ถ้าลูกป้อนจะไม่ได้เช็คเพศเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ใช่
พี่ใหญ่อยู่ตัวเดียวเลย พี่ใหญ่เท่าไหร่นะ
<laughs> พี่ใหญ่สี่พันสามค่ะ
สี่พันสามเนาะ
ใช
ถ้าไซส์นี้ค่ะเนี่ย
่ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันเนาะ sun
อ่า อันนี้คือเป็นล็อตที่เพิ่งมาวันนี้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ถ้ามาเมื่อวานคือไม่มี
ค่ะ
sun เลยนะคะ <laughs> เมื่อวานคือไม่มี
<laughs>
sun สักตัวเลย เพิ่งมาวันนี้ทั้งนั้น
บางวันก็จะมีใช่ไหม บางวันก็ไม่มีนะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ถ้าอย่างเสาร์อาทิตย์เนี้ยนกก็จะเยอะหน่อย
ค่ะ
อ่า นกจะเยอะ
อืม ค่ะ แต่ว่าร้านทรายก็เปิดทุกวันนะคะค่ะ
เปิดทุกวันค่ะ ใช่เปิดทุกวันเลย ค่ะ อันนี้เป็นนกแก้ว green cheek green cheek ก็ราคาตามสีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ร้านจะมีสี
อ่า
normal normal จะเป็นตัวนี้สีเข้ม
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ตัวละพันห้า
ค่ะ
ใช่สีเข้มเนาะ แล้วก็อีกถัดมาจะเป็นสี cinnamon
ค่ะ
cinnamon ราคาพันห้าเหมือนกันค่ะแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
pineapple pineapple นะคะ ตัวละพันแปดลูกป้อน
ค่ะ
ถ้า pineapple ก็จะอกสีส้มๆ เหลืองๆ อย่างเงี้ย
โอ้ เหลือง
ถ้าใครชอบแบบสีสว่างสว่างสดๆ ก็เป็น pineapple
ค่ะ ค่ะ
อ่า
Pineapple มีหลายตัวเลยครับ
pineapple มีหลายตัวค่ะเป็นไซส์แบบขนคลุม
หลายตัว ค่ะวันนี้มีเยอะ ค่ะ
อ่า
รับไซส์นี้ไปก็
เริ่มเอาไปฝึกได้เลยเชื่องแล้วก็ป้อนไม่นานด้วยค่ะ
เชื่องนะ อ่าค่ะ เริ่มหัดแทะหรือยัง
เริ่มหัดแทะแล้ว ไอ้พวกนี้เริ่มแทะ
ค่ะ
millet spray
อ่า
อาหารไข่อย่างเงี้ยค่ะ เริ่มทานได้แล้วค่ะ
ค่ะเอากำลังน่ารักเลยใช่ไหมลูกคะ
ใช่
ค่ะ
วัยแบบขอกินเลยอะรู้เรื่องเลย
ค่ะอ่า
อันนี้ cockatiel ค่ะ
ค่ะ
ลูกป้อน cockatiel ก็ราคาตามสีเหมือนกันจะเริ่มต้นที่ตัวละห้าร้อยห้าสิบ
โอ้ ขอกิน ฮะ
ค่ะ
ตัวไหนครับห้าร้อย
อันไหนห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบจะเป็นพวกสีอย่างเงี้ยค่ะ cinnamon หรือสีดำหรือเป็นมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้าร้อย
อ๋อ อ่า normal อะไรพวกนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่แต่ถ้าเป็นพวกเอ่อ lutino albino ก็ตัวละแปดร้อยค่ะตอนนี้
เออ
ว้า
ใช
เหมือน cockatiel จะราคาลงมาเหมือน
วถูก่ ถูกมากเลยอ่ะ
ช่วงนี้ราคาดีอ่า
กันเนาะ
cockatiel ตอนนี้เยอะด้วยค่ะอืม
อ๋อ ค่ะ
แปดร้อยเหรอครับเนี่ย
แปดร้อยค่ะตอนนี้
อ่าเป็น
อืมอดีตเป็นพันเลย
ใช่
พันนะ ค่ะ
ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะพี่
แล้วสีเหลืองอะเท่าไหร่
สีเหลืองแปดร้อยเหมือนกันใช่ราคาเท่าสีขาวเลย
อ๋อ ตอนนี้ขาวกับเหลืองก็เท่ากันแล้วนะ ลูติโนอาบิโน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
ค่ะ แปดร้อยนะ เป็นไซส์นี้ใช่ไหม แปดร้อย
อ่ะก็เป็นไซส์ตั้งแต่ลูกป้อนยันเป็นไซส์แบบขนคุมอะค่ะก็ขายราคาเดียวกัน
อ่า
เนี่ยฮะ
ตอนนี้
ค่ะ
ได้เท่าไหร่นะสี่ร้อย
ใช่ถ้าตัวนี้
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยห้า
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
สิบเองถูกมากเลยครับ
อ่า วันนี้เจอ cockatiel ราคาถูกนะคะ
อันนี้ cockatiel เหมือนกันค่ะแต่จะเป็นมีไซส์ขนหนามด้วยมีไซส์ขนหนามไซส์ขนคลุมถ้าอย่างกระบะเนี้ยค่ะจะตัวละแปดร้อยหมดเลยเป็นสีลูติโน่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ โอ้
albino ทั้งหมดเลยค่ะ
ในนี้แปดร้อย
อ่า ใช่
ค่ะ โอ้โห ขอกิน
เป็นวัยแบบขอกินรู้เรื่องแล้วแต่ถ้าน้องๆเนี่ยก็ยังงงๆอยู่ยังไม่ค่อยแบบเข้าหาเท่าไหร่
ค่ะอ๋อ อ๋อ ค่ะ โอ้โห กำลังน่ารักเลยนะ ค่ะนี่อ้วนนะเนี่ย
อืม
เราอ้วนนะ
ตัวใหญ่
ค่ะ นี่ก็อ้วนเนี่ย <laughs> ค่ะ
ใช่
กำลังน่ารักเลย ราคาเดียวกันเลยนะ
ราคาเดียวกันค่ะกระบะนี้
ค่ะ cockatiel วันนี้ก็ราคาถูกเนาะแล้วก็มีให้เลือกเยอะ
อืมราคาดีช่วงนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า cockatiel ตอนนี้เขาไม่ได้มีแบบขายไข่ด้วยไงพี่พอแบบว่าลูกป้อนเยอะนั่นแหละราคาก็จะถูกลงอืม
ค่ะ ถ้าของอ่าของขาด
ใช่
ก็ราคาก็จะสูงขึ้นอ่า
แพง ใช่
ถ้าอันไหนที่อ่ามีเยอะก็จะราคาถูกลงค่ะ
อ่าใช่ค่ะบางสายพันธุ์ก็คือส่งนอกได้ด้วยช่วงนี้เออก็จะแพงเช่นพวก
ค่ะ
sun เนี่ยค่ะ
อืมสันตอนนี้ขาดมากราคาแรงค่ะ
อ่าส่งนอกกันเยอะ ใช่ใช่ค่ะค่ะอันนี้นกแกะอ่านก lovebird
ค่ะ
lovebird เขาก็จะมีทั้งขอบตาแล้วก็ไม่ขอบตาค่ะ
อ๋อรวมเลย
ใช่รวมเลยเป็นไซส์แบบว่าขนใบพาย
โอ
กำลังแบบว่าหน้าป้อนกำลังแบบเห็นสีค่ะวัยันี้ใช่
้ โอ้โห น่าร กสวย ค่ะ
ตัวละสี่ร้อยราคาไม่แรงตอนนี้เลิฟเบิร์ด้
โอ
ทั้งขอบตาไม่ขอบตาตอนนี้ราคาเท่ากัน
สวยอ่ะ
แต่คนก็จะแบบชอบมาหาไม่ขอบอืมเพราะว่าเขาจะแบบว่าเนี่ยแสนแหลนนิดนึงไม่ขอบ
ค่ะ อ่า <laughs>
<laughs> ไม่ขอบเขาจะแบบเออข้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ ย สวยเนาะลูกเนาะ
เชื่องกว่าใช่ไหมครับหรือว่าสัตว์จะเชื่องกว่าไหม
ที่ อ่ะเขาเขาจะแบบว่าไม่ดุเท่าขอบตาอ่ะขอบตาเขาจะขี้กัดมากกว่าอืมอืมไม่ขอบเขาจะขี้อ้อนติดเจ้าของมากกว่าแล้วก็ตัวใหญ่กว่าด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้ สีสวยนะ
ใช่
แต่วันนี้ราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันค่ะตัวละสี่ร้อย
ค่ะ
แล้วเวลาโตเขาก็จะ ผัดขนอีกสีก็จะชัดขึ้นไปอีกอืม
อ่า อ่าอันนี้ยังเล็กอะนะค่ะ
อันนี้ยังเล็กค่ะ
โอ้ดูดิเอ้
ขนอุ้ยๆเลย
ใช
ยสวยอ่ะ
่
โอ้โห สวยไหมลูกคะ ยังไม่กินเหรอคะ อาหารมองนิดนึง
บางตัวที่อะค่ะเขาเพิ่งล้วงจากแม่เขามามันก็จะยังหมอบอยู่
อ๋อ อ่า
จะยังไม่ได้แบบว่าวิ่งเข้าหาคนเหมือนไอไอสองสามตัวนะอืม
ค่ะ อ่ะ อันนี้โตแล้วเนี่ย พี่แล้วเนี่ย <laughs>
ใช่ ค่ะเลิฟเบิร์ดอันนี้จะเป็นไซส์แบบว่าเอาไปเพาะพันธุ์ทำพันธุ์ได้เลยค่ะนกโตแล้ว
ค่ะพร้อมทำพันธุ์
ใช่ก็จะมีทั้งขอบตาแล้วก็ไม่ขอบตาอยู่รวมกันเลยตอนนี้อ่าแต่ว่าเป็นนกโตหมดแล้วนะใครที่แบบว่าอยากได้ไปเข้าคู่กับตัวที่บ้านหรืออะไรคะก็
ค่ะ อ๋อรวมเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นไซส์นี้ได้เลยเอาไปก็คือพร้อมเลยค่ะแล้วก็รู้เพศแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยเพราะถ้าเป็นลูกป้อนบางทีก็คือยังไม่รู้เพศเนี่ยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ก็สามารถที่จะจับตะเกียบไหมคะ
อ่าใช่จับตะเกียบค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นไซส์นี้ก็ อ่า ความชัวร์ของการจับตะเกียบก็จะแม่นขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าแม่นขึ้นใช
ค่ะ
ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาเท่าลูกป้อนเลย
อ๋อ เท่ากันเลย
ใช่ ตัวละสี่ร้อยอ่ะเลิฟเบิร์ดก็คือทั้งลูกป้อนนกโตราคาไม่ได้ต่างกันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปเลี้ยงไว้ฝึก
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเอาไว้เลี้ยงไว้ทำพันธุ์อ่าถ้าจะเอาไว้ทำพันธุ์ก็นกโตได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซื้อซื้อสองตัวลดอีกไหมครับ
นิดหน่อย <laughs> ได้นิดหน่อย
ค่ะ ก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ค่ะพี่ ใช่ต่อรองกันได้นิดหน่อยพี่อันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นไซส์เอาไปทำพันธุ์ได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
มีขอบตากับไม่ขอบตา
อ่า รวมกันเลย
ใช่ อันนี้เวลาโตเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่านกไม่ขอบตัวจะใหญ่กว่าเนาะนกไม่ขอบตัวเขาจะใหญ่กว่าอยู่แล้วตั้งแต่แบบเป็นลูกป้อนเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่เรื่องสีก็แล้วแต่คนชอบ อ่า
ตัวแรกเนี่ยพายแน่
ใช่เป็น pied ค่ะตัวนี้
สวยนะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็
อันนี้มีขอบตา
มีขอบตา
แล้วกรงนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เท่ากันกับกรงเมื่อกี้แหละค่ะ ตัวละสี่ร้อย
อ๋อตอนนี้ก็คือ สี่ร้อย หมดเลยทุกสีเลย
อ่า ตอนนี้ตัวละสี่ร้อยใช่
ค่ะ โอ้สวยๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ สี่ร้อย นะ ค่ะ ทั้งขอบและไม่ขอบนี่ลูกค้าเลือกได้เลย
อ่า ใช่ค่ะ
ตอนแรก อ่า มีขอบตาก็จะราคาถูกกว่าไม่มีขอบตา
ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือราคาเท่ากัน
ใช่ราคาเท่ากัน
ค่ะ
cockatiel กรงนี้เป็นนกโตเอาเอาไปทำพันธุ์ได้เลยค่ะ นกประมาณวัยรุ่นและประมาณเก้าเดือนถึงบางตัวก็ขวบหนึ่งก็มีค่ะ
ค่ะ เอาวัยรุ่นละ อ่า ค่ะ
ใช่ ราคาก็ตามสีเริ่มต้นที่ตัวละแปดร้อยถ้าอย่าง
ค่ะ ค่ะ
normal cinnamon ค่ะ ตัวละแปดร้อย
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นพวก white face ก็ขึ้นมาเป็นเก้าร้อย
ค่ะ
แล้วก็ lutino albino เงี้ยค่ะ ตัวละพัน
อ๋อ ตอนนี้ก็
อ่า
หนึ่งพัน นะ ถ้าเป็นอ่า
ใช่
albino กับ lutino
ใช่ค่ะ
ค่ะ กรงนี้ด้วยไหมเนี่ย
กรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือลูติโนมีเยอะ cockatiel ช่วงนี้เยอะทั้งนกเล็กนกโตเลยค่ะ
มีเยอะเนาะ ค่ะ อ่า cockatiel ค่ะ
อ่า ราคาก็ตามสีอยู่ที่ว่าเราเลือกสีแบบไหนแล้วแต่ถ้านกโตก็คือสามารถดูเพศได้
ค่ะ ค่ะ
อืมดูเพศได้เลย
cockatiel เขาก็จับตะเกียบเหมือนกันเนาะ
จับตะเกียบเหมือนกันค่ะ หรือบางสีบางคนก็ดูใต้ปีก
ค่ะ อ่า
อ่าบางคนก็ดูที่สีหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่แล้วแต่สีด้วย
ค่ะ ใต้ปีกยังไงอะคะ
ถ้าเป็นอย่างลูติโน่อะค่ะ ที่ร้านก็คือจะดูที่ใต้ปีกว่า
ค่ะ
อ่าอ่าตัวตัวผู้เนี่ย ใต้ปีกเขาจะไม่มีเป็นจุด อ่าลองถ้าถ้าเกิดใครมี cockatiel เนาะลองกางใต้ปีกดูสีเหลืองนะคะ
ค่ะ
แต่ย้ำว่าต้องเป็นสีเหลืองนะถ้าเป็นพวกสีดำอะไรเงี้ยจะดูไม่ได้
อ่า
อ่ะเขาจะเป็นมุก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 ตามเส้นปีก
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมีย แต่ถ้าเป็นตัวผู้เขาจะไม่มีไม่มีจุด
ค่ะ ค่ะ
อ่าใช่แต่ถ้าเป็นสีอื่น เช่น พวกมุกหรือ white face เงี้ยค่ะ ก็ต้องอาศัยการจับตะเกียบ
ค่ะ
อยู่ดีพูดถึง
ค่ะ
อืม
วันนี้ร้านทราย cockatiel นกโตพร้อมทำก็มีให้เลือกเยอะนะ
cockatiel เยอะ
มีหลายกรงค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ฟินเจ็ดสีค่ะ ฟินเจ็ดสีตอนนี้ก็ราคาไม่ได้แรงมากค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ห้าร้อย ราคาตามสี เขาจะมีสีเขียวกับสีเหลืองเนาะหลังหลังเขียวนะคะ
ค่ะ
ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สีเหลืองตัวละ ห้าร้อย
สีเหลืองก็จะราคาสูงกว่าสีเขียวนะค่ะวันนี้
อ่า ใช่ค่ะถ้าซื้อเป็นคู่ก็ต่อรองได้
อ่า เป็นคู่ก็ยังลดได้
อืม ใช่อันนี้คือเป็นนกโตแล้วนะคะแบบเห็นสีชัดแล้วผัดหน้าผัดอกครบแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปทำพันธุ์ได้เลยอันนี้ก็เหมาะกับใครที่แบบอยากเลี้ยงสวยๆเนาะเลี้ยงสวยๆเลี้ยงในบ้านเสียงไม่ดังด้วยค่ะแล้วก็แบบไม่เขาจะไม่ค่อยแบบสกปรกมาก
ค่ะ สวยงาม ค่ะ ค่ะ
อึนิดเดียวชิน
<chuckles> ตัวเล็กกินน้อยด้วยไหม
<laughs> ใช่ตัวเล็กกินน้อย
หรือตัวเล็กกินจุลูก <chuckles>
<laughs> อันนี้ zebra finch จะเป็นตระกูลเดียวกับฟินช์เจ็ดสีค่ะตัวเขาจะคล้ายเท่าๆกันแล้วก็ทานอาหารแบบเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าราคาจะไม่ได้แรงเท่าฟินช์ด้วยความที่เขาแบบเพาะง่ายกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อา ค่ะ
ใช่ตอนนี้ก็ตัวละร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ <chuckles>
อ่าร้อยห้าสิบราคาไม่แรง
ค่ะ <chuckles>
เลี้ยงสวยงาม
บินใหญ่เลยตอนนี้หลบใหญ่เลยค่ะ
ใช่ อ่าพวกนกฟินช์เขาจะเปรียวค่ะค่อนข้างแบบเปรียวบินเร็วบินคล่องอันนี้เป็นกระจอกชวาค่ะสีที่ร้านมีตอนนี้ก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยใช่
ค่ะ ค่ะ ขาวล้วนเลย <chuckles>
ขาวล้วนเลยใช่เพราะกระจอกชวาปกติเขาก็จะมีพวกสีน้ำตาลสีดำอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มีแต่สีขาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็ตอนนี้ก็ราคาดีค่ะตัวละร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ใช่
ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะเลี้ยงสวยงามเอาไปเลี้ยงทำพันธุ์ก็ได้อันนี้บางคนเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนก็น่ารักนะคะเขาก็เลี้ยงเชื่องได้เหมือนกัน
ค่ะ และ ค่ะ ค่ะ แล้วสีอื่นๆยังพอมีเข้ามาไหมคะ
สีอื่นๆมีมาบ้างค่ะแต่ว่าเออแต่ก็รับเป็นช่วงๆอืม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสีขาวทั้งนั้นเลยค่ะ
มีแต่สีขาว
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ถ้ารับเป็นคู่ยังลดได้ไหมอ่ะ
เป็นคู่ราคาเนี้ยคือถูกมากแล้ว
<chuckles>
<laughs> กระจอกชวาบอกเลยว่าราคานี้คือ
ร้อยห้าสิบเนาะ ค่ะ
ใช่ถูกว่า
<chuckles> ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว green cheek จะเป็นสี cinnamon นะคะสองสองตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้โตมากค่ะนกประมาณสองเดือนอ่าสองเดือนเพิ่งหัดแทะเอง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะเพิ่งกินเองได้ค่ะ
โอ้โฮ เพิ่งกินเหรอลูก ฮะค่ะ
ใช่ก็ยังเอาไปฝึกเชื่องได้อยู่นะใครที่แบบว่าขี้เกียจป้อนแต่อยากได้นกเชื่องเชื่องก็เป็นรุ่นนี้ได้ไซส์นี้ได้เลย
อา อา เขานิ่งอะ <chuckles>
ใช่
อยู่ในถ้วยอาหารลุกไม่ขึ้นแล้วใช่ไหมลูก <chuckles>
<laughs> เพิ่งหลุดหลุดจากลูกป้อนมาอ่าตอนนี้ก็คือเริ่มหัดแทะเองได้ละ
ค่ะอ๋อ ราคาเป็นไงคะตอนนี้
ราอ่าตัวละพันแปดถ้าเป็นรุ่นนี้ไซส์นี้ใช่ค่ะ
ตัวละพันแปดนะ ค่ะ
ไซส์หัดแทะ
โอ้โฮ ลงนอนกินกันในถ้วยเลยนะลูก
<laughs>
ฮะ <laughs> มาแล้ว
เห็นกล้อง อันนี้เป็นนกหงส์หยกค่ะใช่หงส์หยกก็เหมาะกับเด็กๆเนาะหัดเลี้ยงราคาดีค่ะตัวละร้อยยี่สิบตอนนี้
ค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่เขาใช่หงส์หยกคือเขาจะมีแบบสีให้เลือกหลากหลายด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่าเด็กๆก็จะชอบบางคนก็หาเป็นลูกป้อนมาป้อนก็เลี้ยงเชื่องได้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าแต่รุ่นนี้ก็คือเป็นนกวัยรุ่นและนกอายุประมาณสามเดือน
อ๋อ ประมาณสามเดือน
เอาไปอีกเลี้ยงอีกสักพักหนึ่งก็คือเพาะพันธุ์ทำพันธุ์ได้
ค่ะ มีให้เลือกหลายสีนะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะค่ะอา
มีให้เลือกหลายสี ใช่แต่คนชอบถามหาหงส์หยกสีชมพูไม่มีนะคะ หงส์หยกสีชมพูไม่มีคนชอบมาถามหาบางคนเห็นแบบหางสีชมพูบางทีมันเลอะวิตามินอะไรเงี้ย
<laughs> <laughs> อาใช่ๆ
คนก็จะคิดว่าเป็นสีของเขา
วิตามินเขาจะออกสีแดง
อ่าใช่ค่ะ
ๆ นะ อ่า แล้วพอมาโดนนกก็จะกลายเป็นเหมือนชมพูนิด
อ่าสีชมพู
ๆ อา
ข้างล่างเนี่ยครับ
อันนั้นคือวิตามิน
ข้างล่างราคาเท่ากับสีข้างบนเลยค่ะแต่ข้างล่างจะเป็นพวกเขียวยวๆเหลืองๆ
ค่ะ อ่า
อ่าตัวละร้อยยี่สิบเหมือนกัน
มีให้เลือกหลายกรง
แล้วแต่ข้างล่างก็จะมีพวกนกแบบพ่อแม่พันธุ์แล้วด้วย
ค่ะ
อ่าปนๆกันไปค่ะ
อ่า มีให้เลือกหลายกรงนะ
ใช่มีให้เลือกหลายกรง
ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกัน
ร้อยยี่สิบเหมือนกันค่ะทั้งนกเล็กนกโตเลยค่ะตัวนี้เป็นโนรีค่ะเป็นโนรีสเวนสันจะคล้ายๆโนรี
ค่ะ ค่ะ
rainbow
ต่างกันยังไงอ่ะ
อ่า ต่างกันที่สีอกสเวนสันเนี่ยสีอกเขาจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆ
อ่า อ่า
อ่าแต่ถ้าเป็นโนรีเนี่ยอกจะแดงแป๊ดเลยแล้วก็เขาจะมีลายที่อกด้วย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแต่สี
นานๆถึงจะเจอนะเนี่ย
อ่าใช่สีหัวสีตัวเขาจะเป็นสีเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ชอบกินผลไม้
อันนี้ ใช่เป็นโนรีชอบกินผลไม้อย่างที่ร้านเนี่ยก็จะให้พวกผลไม้พวกฝรั่ง
ค่ะ อ่า
พวกกล้วยแล้วก็บางวันก็ให้เป็นข้าวโพดดิบอ่าเขาก็กินชอบ
อ๋อ ค่ะ
จะไม่ค่อยกินพวกเมล็ดธัญพืช
ค่ะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่อะตัวนี้
ไอ้ตัวนี้สองขวบค่ะ
ค่ะ
นะสองขวบแต่เขาโตจากลูกป้อนนะเขาจะไม่ได้แบบไม่ได้กลัวคนมากอ่าแต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่ในกรงมานานแล้วเราไม่ได้เอาเขาออกมาเล่นเขาก็จะเวลาล้วงมือเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มระแวงเริ่มไม่ค่อยให้เราจับเท่าไหร่ละอ่าแต่เอาไปเลี้ยงทำพันธุ์ได้
อืม ค่ะ อ่า เพศผู้หรือเพศเมียคะ
ตัวนี้ตัวเมียค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ
มีใบเช็คเพศหกพันห้า
ค่ะ ร้านทรายนอกจากจะมีนกนะคะ ก็ยังมีอาหารแล้วก็จะมีกรงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อาหารนี้ก็จะมีอะไรกันบ้างคะ
อาหารจะมีตั้งแต่ของนกเล็กยันนกใหญ่เลยค่ะอย่างนกเล็กเช่นพวกฟินซีบ้าก็จะเป็นนี่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เม็ดเล็กๆอันนี้เป็นธัญพืชแปดชนิด
ค่ะ
อ่าเม็ดเขาจะเล็กกว่าของนกอื่น
ค่ะ
ใช่อย่างเงี้ยก็โลนึงหกสิบห้าบาท
หนึ่งกิโลหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยพวก Forpus Lovebird ก็จะกินเนี่ยค่ะสิบสามอย่างสิบห้าอย่าง
สิบสามอย่าง ค่ะ
ใช่อันนี้ก็โลละหกสิบห้าบาทเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าเป็นแบบธัญพืชรวมเลยไม่ต้องแบบไปหามาผสมเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นของพวกนกใหญ่พวก green cheek sun crimson
ค่ะ
ค่ะก็เป็นพวกเมล็ดทานตะวันซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรวมพวกผลไม้อัดเม็ดมีถั่วมีธัญพืชอื่นๆด้วย
ค่ะ มีอาหารลูกป้อนก็มีนะ
ค่ะ อ๋ออันนี้อาหารไข่
ค่ะ อ่า อาหารไข่ค่ะ
ค่ะเป็นอาหารเสริมไอ้ใครที่แบบว่าอยากจะหาโปรตีนเสริมให้นกเราค่ะก็ใช้เป็นอาหารไข่ได้
อ่า ค่ะ
อ่าก็ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อค่ะสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นกทุกชนิดกินได้นะ
นกทุกชนิดกินได้ค่ะเป็นโปรตีน
ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้เมล็ดฮวยมัวอ่า
ช่วย ค่ะ
อันนี้นกชอบมากเขาเอาไว้ฝึกนก
นกชอบ โลเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ครึ่งโลร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
จะแต่เมล็ดฮวยม้วนเนี่ยให้นกกินเยอะไม่ได้บางคนแบบว่าเอาไปแบบคลุกกับอาหารหลักเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นกด้วยความที่แบบเขาชอบเนาะเขาก็จะเลือกกินแต่เมล็ดฮวยมัว
อ่า อ่า ค่ะ นี่ค่ะ อย่างอื่นก็จะมีพวกอุปกรณ์เนาะ
นี่ของเล่น
ของเล่นของนกนะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ มีเยอะเลยนะคะ เนี่ย โซนนี้ก็จะมีบ้านเนาะ เป็นบ้านนกนะคะ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
บ้านเหรอคะ
ค่ะ
ครับผม
บ้านก็จะมีร้อยสามสิบค่ะ มีร้อยเดียวก็มีแล้วถ้าเป็นพวกไซส์ใหญ่หน่อยอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีร้อยแปดสิบสองร้อยแล้วแต่แบบ
ค่ะ อืม เท่าไหร่อ่ะลูกมะพร้าว
ลูกมะพร้าวลูกละสามสิบห้าใครที่เลี้ยงหงส์หยกนะคะ
สามสิบห้า
ใช้ลูกมะพร้าวได้เลย
ค่ะ หงหยกชอบนะคะอันนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกะลาสำหรับพวก sugar ค่ะ sugar กระรอกหรือพวกนกเล็กๆอย่าง
อ๋อ
forpus ก็นอนได้
ค่ะ โอ้โห อุ๊ย อันนี้มี มีอะไรอ่ะ
มีหมวก
มีหมวก <laughs> น่ารักอ่ะ
กะลามีหมวก
<laughs> เท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นร้อยยี่สิบ
ค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้ก็มี นี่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 อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ให้นกเล็กได้หรือกระรอกชูก้าได้
<laughs> ค่ะ
อันนี้กรงพกพาค่ะสำหรับใครที่อยากพานกไปออกออกไปข้างนอก
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์แบบกระทัดรัดเลย
อ่า
จะมีให้เลือกสองไซส์นะคะ
ค่ะ
แบบอ่าไซส์เล็กเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
แล้วก็ไซส์ใหญ่สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยม ทรงเหลี่ยมเนี่ยเขาจะไม่มีตะแกรงด้านล่าง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นนี้ อันนี้ของโชบิ
ค่ะ
ค่ะ รุ่นนี้เขาจะมีตะแกรงด้านล่างให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีหลอดน้ำ
ค่ะ
มีถ้วยอาหารให้ครบเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นนี้ไซส์นี้ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีให้เลือกสองสี
ค่ะ
ค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ละห้าร้อยห้าสิบค่ะถ้าเป็นของโชบิใช่
ห้าร้อยห้าสิบแล้วอันนี้
ถ้าเป็นของรุ่นนี้ไม่มีตะแกรงก็จะมีสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
มีสองไซส์
อันนี้จิ๋วเลยนะเนี่ย อันนี้สำหรับอะไรเนี่ย
ใช่ อันนี้นกได้เหมือนกันค่ะ พวก forpus ตัวเล็กๆค่ะ forpus lovebird ใช้ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ประมาณเท่าไหร่
ราคาสองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีสายสะพายให้ด้วยค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้
ค่ะ อ๋อ มีคอนด้วย คอนนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
คอนถ้าเป็นไซส์นี้พันสองค่ะ อันนี้ก็ได้ตั้งแต่นกขนาดกลางค่ะ green cheek sun ค่ะ
พันสอง ค่ะ
หรือจะเป็นพวกกระตั้วก็ได้ grey ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
ปูน
ค่ะ ก็จะเป็นสแตนเลสถ้วยเป็นสแตนเลสค่ะ ไม่ขึ้นสนิมเลย
ค่ะ
เต็นท์อันนี้ก็สำหรับพวกนกเชื่องๆเนาะเลี้ยงไว้ในบ้าน เต็นท์เราเอาตั้งไว้บนโซฟาบนโต๊ะบ้านเราก็ได้ค่ะ แล้วก็เขาก็เข้าไปนอนได้
โอ้
แล้ว
น่า
อ่านก
เขาแล้วเขาแล้วเขาไม่ขี้ใส่เหรอครับ
รัก
ก็มีที่ใส่แต่ว่าตัวเบาะเขาสามารถถอดออกมาซักได้
เขามีอะไรรองไหมคะ อ่า
อ่าเขาจะมีเบาะข้างในถอดออกมาซักทำความสะอาดได้
ค่ะโอ้โห ค่ะ
อันนี้ดูแบบว่าคุณหนูนะสองร้อยยี่สิบ
ราคาเท่าไหร่ โอ้ยสองร้อยยี่สิบน่ารักนะ
ค่ะ ใช่
หรือหรือบางทีก็นกนกใส่แพมเพิร์สอ่ะ
มีให้เลือกหลายลาย อ่า
อ่าแล้วก็นอน
ใช่
ค่ะ
ลักชูค่ะ
ค่ะแล้วมีกรงอะไรกันบ้างคะ
กรงถ้าคนที่เลี้ยงนกเล็กนะคะหรือเลี้ยงแบบไม่เยอะก็ใช้เป็นรุ่นนี้ได้
ค่ะ
ไซส์นี้อ่าสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ สามารถพับเก็บได้ด้วยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมาพร้อมถ้วยน้ำถ้วยอาหาร
ค่ะ
แล้วก็คอนยืนให้คอนไม้
ค่ะ อ่าถ้าถัดมา
ค่ะ ถัดมาจะเป็นไซส์อันนี้หกสิบสี่สิบ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้เจ็ดร้อยนี่คือยกทั้งกรงเลยรวมพวกของเล่นรวมบ้านอะไรอย่างนี้ด้วย
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นยกเซต
ค่ะ
แต่ถ้าใครที่อยากได้กรงอย่างเดียวนะคะสี่ร้อยถ้วน
อ่า ค่ะ
อ่ะก็จะมีถ้วยน้ำมีถ้วยอาหารมีคอนยืนให้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ายกอ่ายกกรงยกเซตนี่ก็คือเหมือนจะถูกกว่าเนาะ
อ่ะยกเซตเลย อ่ะถูกกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อของเล่นแยกเนี่ยคำนวณออกมาก็คือราคาแพงกว่า
ค่ะ จะแพงกว่านี้
อันนี้คือราคาลดเลย
ค่ะกรงก็มีหลายไซส์หลายแบบหลายราคา
มีหลายไซส์ใช่ค่ะ
ขนาดขนาดข้างล่างก็ใหญ่ขึ้น
ค่ะ อันนี้ใหญ่นะเนี่ย
ด้านล่างจะเป็นไซส์ใหญ่
ค่ะ
ความกว้างความยาวจะเท่าด้านบนแต่ว่าจะสูงกว่าค่ะรุ่นนี้ห้าร้อยถ้วน
อ๋อ ค่ะมีให้ ให้เลือกหลายนะ ค่ะ อันนี้
แล้วก็อันนี้ใครที่อยากได้กรงเอาไว้แขวนแขวนได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกรงโครเมียมค่ะสีทองและอันนี้หกร้อยเก้าสิบ
ค่ะ ค่ะ หกร้อยเก้าสิบนะค่ะ
ใช่ค่ะสามารถแขวนได้ตั้งได้ข้างในเขาก็จะมีชิงช้า
ขึ้นสนิมขึ้นสนิมไหมครับ
ขึ้นสนิมไหมถ้านานๆไปก็ขึ้นได้เหมือนกันค่ะแต่อันนี้เขาคือเคลือบโครเมียม
อืม อ่า
ก็จะทนกว่าพวกเคลือบสีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็โครเมียมเหมือนกันแต่จะเป็นอีกทรงหนึ่ง
ค่ะ อ่า
อ่าแขวนได้ตั้งได้เหมือนกันแต่อันนี้เขาก็จะเป็นเหลี่ยมเนาะ
สวย ค่ะ
ใช่ ไอ้กรงแบบนี้เนี่ยข้อดีคือตัวถาดเขาจะลึกเวลาที่อาหารมันจะไม่ค่อยกระเด็นออกมาอ่าจะกันกระเด็นได้ค่ะ
อ่า อ๋อ
แล้วเขาก็จะมีถาดถาดก็คือเอาไว้ดึงทำความสะอาดได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ มาพร้อมถ้วยน้ำถ้วยอาหารคอนยืน
ราคาเท่าไหร่อะตรงนี้
ราคาเท่าตัวนี้เลยค่ะหกร้อยเก้าสิบ
อ๋อ แล้วแต่เราเลือกเลยนะว่าชอบแบบไหน
อ่าใช่ ใช่ค่ะ ใครชอบทรงกลมก็รุ่นนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ถัดมา
อันนี้เป็นกรงเอาไว้เลี้ยงเอ่อนกเชื่องก็ได้ หรือพวกนกใหญ่หน่อย
อืม ค่ะ
ด้านบนอันนี้เขาสามารถเปิดออกมาแล้วก็เอาไม้มาทัดเป็นคอนยืนได้ ถ้าใครเลี้ยงนกเชื่องนะคะแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีขาตั้งให้ด้วย
อ๋อ ค่ะอ๋อนี่ไงค่ะ
ใช่ค่ะเข็นได้ใช่ค่ะ
ตั้งสูง มีชั้นวางด้วย ค่ะ
อันนี้ทั้งเซตเลยเนี่ยสี่พัน
อ่าเซตนี้คือสี่พัน
รุ่นเนี้ย ใช่ค่ะ เป็นถาดลึกเหมือนกันกันกระเด็น
ค่ะ กรงทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ ก็อ่าจริงๆอ่ะกรงมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าทางร้านก็เอาออกมาโชว์ได้แค่บางส่วน
ใช่ค่ะ
สำหรับท่านใดที่อยากดูกรงนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจนะคะ
ค่ะ
ร้านทรายสนามหลวงสองค่ะ อาหารก็จะมีการอัปเดตในเพจเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อาหารกับกรงอ่าเราสามารถที่จะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่านกร้านทรายไม่ได้ส่งนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นรังเพาะค่ะ รังเพาะก็จะมีแล้วแต่เอ่อมีของหลายนกเลย ถ้าเป็นพวกนกเล็กอย่าง
ค่ะ
forpus นะคะ ใช้เป็นไซส์ประมาณนี้ ใช่ ไซส์นี้ค่ะ อันนี้ราคา เจ็ดสิบบาท
อ๋อเจ็ดสิบ
ค่ะสำหรับ forpus นะคะแล้วก็ขึ้นมาหน่อยจะเป็นไซส์เลิฟเบิร์ดจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ แปดสิบบาท นะคะ
อ่า
อย่างกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อรูซ้ายรูขวา แล้วแต่ว่าเราจะติดฝั่งไหน
อ่า ถนัดด้านไหนใช่ไหมอ่าแล้วอย่างนี้อะไรอ่ะ
นะคะใช่ เราก็กดเลือกได้เลย อันนี้จะเป็นบ้านนอนค่ะให้พวกนกเชื่องเชื่องได้
อ๋อบ้านนอนเฉยๆ
หรือเป็นพวกกระรอกชูก้าก็นอนได้ค่ะ
ค่ะ แต่ไม่ใช่รังเพาะใช่ไหม
ไม่ใช่รังเพาะอันนี้ไม่ใช่รังเพาะ
อ่าเป็นบ้านให้เขาเข้าไปอยู่เล่นไปนอนเล่น
อ่าใช่ใช่ค่ะ เป็นบ้านนอนเฉยๆ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นรังเพาะไซส์
อืม
cockatiel
ค่ะ
ค่ะ ไซส์ cockatiel จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ อันนี้ราคาใบละร้อย
ค่ะ
อ่าสำหรับ cockatiel
อันนี้น่าจะ
อันนี้ sun conure
ซันเลยนะ
อ่า sun conure ringneck
ค่ะ
ค่ะ ใช้ไซส์ด้านบนเลย
ประมาณเท่าไหร่ราคา
อ่าสองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นพวก เอ่อกลุ่มของพวกวิตามินนะคะ
ค่ะ
อาหารเสริมหรือพวก
ค่ะ
ยาต่างๆที่ใช้ในสัตว์ปีกนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีหลากหลายเลย สามารถเข้าไปดูข้อมูลที่ในเพจได้แต่ละตัว
ค่ะร้านทรายสนามหลวงสองนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ท่านใดที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย